สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ วันนี้ก็มาถึง Pick a card นะคะ ซึ่งน้องๆในบางคนเนี่ยได้บอกว่าอยากจะให้พี่กระติ๊บทำ Pick a card ในลักษณะตรงที่ว่าไม่ต้องดูดวงเป็น 12 ราศีก็ได้ทำ Pick a card เดี๋ยวหนูเลือกกันเองนะคะ <coughs> ว่าแบบว่า ไพ่แต่ละใบที่หนูเลือกน่ะมันก็จะแบบบอกได้แหละว่าการเงินหนูเป็นยังไง คือมีน้องบอกว่าอยากจะให้ทำการเงินนะคะ ไม่ต้องทำเป็น 12 ราศีก็ได้ทำเป็น Pick a card มา โอเค พี่กระติ๊บก็จะทำ Pick a card ตามคำเสนอของน้องมานะคะ ทีนี้น้องๆสามารถเลือกได้ง่ายๆเหมือนกัน อันแรกนะคะ ใบแรกจะเป็นหมุดสีแดง ใบที่2หมุดสีส้ม ใบที่3หมุด มีคำว่าโอเคนะคะเอาละค่ะก็ สำหรับน้องๆที่อยากทราบว่า ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ การเงินของน้องๆเป็นอย่างไรกันบ้าง เราก็มาดูสำหรับคนที่เลือกหมุดแรกก่อนนะคะ ที่เป็นหมุดสีแดงนะคะ ว่าการเงินในเดือนมิถุนายน 2565 เป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่า ถ้าใครที่ เลือกหมุดสีแดงอันนี้นะคะ ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยกำลังจะขาดใจตายละนะคะ อยู่ดีๆก็จะมี การได้รับความช่วยเหลือจากญาติหรือว่าเพื่อนก็ได้ แต่ในนี้นี่มันขึ้นมันบอกว่าตอนแรกนี่หืดขึ้นคออยู่เหมือนกันนะ คือแล้วก็มีความเกรงใจ มีความรู้สึกว่าไม่อยากพูด คือน้ำท่วมปาก มีความรู้สึกว่าพูดเขาก็อาจจะเบื่ออาจจะหนีหน้า เป็นเพราะว่าในแต่ละคนก็เงินตึงด้วยกันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่ามันปรากฏว่า ไปขอความช่วยเหลือก็ยังพอมีมา แต่การช่วยเหลือที่มีมาน้องๆจะเห็นว่ามันเป็นไพ่แค่1เหรียญเอง <coughs> ดังนั้นนะคะ มันจะเป็นตัวบอกว่าการช่วยเหลือที่มีเข้ามามันอาจจะไม่มาก ดังนั้นเนี่ยก็แค่อาจจะพอกระเตื้องนิดนึง แต่ว่าน้องๆที่เลือกหมุดสีแดงเนี่ยก็ยังต้องมีการดิ้นรนนะคะ ยังต้องดิ้นรนไปหาทางอื่นด้วย เพียงแต่อันเนี้ย มันจะทำให้เกิดความอุ่นใจว่าคนรอบข้างก็ยังพอช่วยเหลือเรานะ ไม่ได้ทิ้งเรานะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะน้องๆบางคนอาจจะคิดเฮ้ยพี่กระติ๊บมันมี1เหรียญน่ะแสดงว่า มีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการถูกหวยรวยเบอร์หรือ เสี่ยงโชคได้ใช่ไหม เหมือนเดิมนะคะ ที่พี่กระติ๊บจะบอกก็คือว่าถ้าจะเสี่ยงโชคต้องมั่นใจนะว่าไม่มีใครเขาจะ เอาของขวัญของฝากไปต่างจังหวัดไปเที่ยวที่นั่นที่นี่แล้วเอามาฝากเรา ถ้าเอามาฝากนะจบค่ะไอ้ที่คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้นะคะ ก็สรุปกันนะคะสำหรับคนที่เลือกหมุดแดงนะคะสำหรับคนที่เลือกหมุดแดงอันนี้นะคะ พี่กระติ๊บก็จะถือว่า โดยรวมๆแล้วเนี่ย ถือว่าดวงใช้ได้นะ คือแบบพอมีกระต๊อกกระแตกอาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่แต่ว่าสามารถดิ้นรนตึกตักตึกตักไปได้ในเดือนนี้ก็พอหายใจหายคอรอดไปอีกทางหนึ่งนะคะทีนี้เดี๋ยวมาถึงใบกลางนะคะซึ่งก็เป็นหมุดสีส้มนะคะการเงินนะคะในเดือนมิถุนายนสำหรับคนที่เลือกหมุดสีส้มจะเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่า สำหรับคนที่เลือกหมุดสีส้มเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในหน้าไพ่มันขึ้นบอกว่าจะค่อนข้างทนสิ่งเย้ายวนไม่ค่อยไหวอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยอะไรตามใจตัวเองอย่างเช่นอาจจะเผลอใจไปช้อปปิ้งหรือ ไปเที่ยวกินดื่มกับเพื่อนเยอะไปหน่อยเสร็จแล้วเงินตึงและระวังเรื่องการมีหนี้นะคะอาจจะมีหนี้สินอันเกิดจากตรงที่ว่าเราคิดว่าเราน่าจะหาทันไอ้ตรงนี้น่ากลัวมากตรงที่เราคิดว่า ช็อปไปเหอะ มีหนี้ไปเหอะมีหนี้แบบรูดเดียวไปเลยเหมือนกับเอ้ยไหนๆเราก็จะเป็นหนี้แล้วรูดให้มันเยอะเข้าไปเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดเข้าไปเลยเดี๋ยวจะกลายเป็นหาไม่ทันนะคะดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้คนที่เลือกกองที่2เนี่ย ต้องระมัดระวังนะคะอย่าไปคิดว่าเราจะหาเงินข้างหน้าทันเป็นเพราะในหน้าไพ่มันบอกว่าน้องที่เลือก กองที่2เนี่ยสีส้มเนี่ยจะเป็นการนำเงินในอนาคตมาใช้เดี๋ยวมันจะไม่ทันกันนะคะ ดังนั้นน้องๆต้องทนนิดนึงทีนี้ในบางคนบอกว่าถ้าได้ไพ่3ถ้วยมันดีเรื่องความรักหรือเปล่าพี่ ก็ไม่ดีค่ะในนี้มันขึ้นมันบอกว่าอาจจะเฟิร์สกันนิดหน่อยแต่คนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเจ้าของแล้วนะคะโอเคค่ะเรามาดูใบที่3นะคะที่ มี magnet เป็นคำว่าโอเคนะคะเดือนมิถุนายนคนที่เลือก magnet โอเคเป็นยังไงบ้าง ถ้าทางมันจะโอเคสมคำว่าโอเคนะคะในหน้าไพ่ขึ้นบอกว่า ในเรื่องของ ในหน้าไพ่มันเปิดให้3ทางเลยนะสำหรับคนเลือกโอเคเนี่ยมันบอกว่าในเรื่องของการงานนะถ้าเกิดติดขัดอยู่ก็ มีคนมาช่วยเหลือเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้ชายเข้ามาช่วยเหลือก็ทำให้แบบเรารอดพ้นผ่านปัญหาในทางด้านการเงินที่กำลังคิดว่าหน้ามืดไปไม่รอดอยู่นะคะรอดแบบโฟลว์ด้วยสามารถหมุนได้รอดนะคะแล้วในขณะเดียวกันน่ะ มันก็เป็นการชี้ในลักษณะตรงที่ว่าถ้าคนโสดอยู่ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เจอใครบางคนที่น่าสนใจนะคะเจอจากในแอปก็ได้หรือว่าไปอบรมสัมมนาประชุมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเจอก็ได้นะคะเป็นเพราะไพ่มันขึ้นบอกว่าเจอจากในแอปพลิเคชันก็ได้หรือเจอจากการเรียนก็ได้คือกลายเป็นว่าไอ้เนี้ย มันโอเคกลุ่มเนี้ยมันโอเคสมอย่างคำว่าที่มันได้ว่าโอเคจริงๆในหน้าไพ่มันก็จัดว่าเป็นเดือนที่ลื่นแบบหนึ่งนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ลื่นแบบหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่าประมาทว่า เราจะโอเคแบบนี้ตลอด ต้องเข้าใจว่าไพ่ Wheel of Fortune มันมีขึ้นแล้วมีลงนะ พอดีอันนี้มันได้ไพ่หัวตั้งใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่ามันมีขึ้นแล้วมันก็มีช่วงลง แต่โดยส่วนใหญ่พอเวลาคนได้ไพ่หัวตั้งเนี่ย ก็จะคิดว่าแบบโชคมันจะอยู่กับเราตลอดไป อย่าลืมนะคะว่ามันมีขึ้นมีลง เพียงแต่ว่าโอเคเดือนนี้อาจจะหมุนสบาย มีคนมา support มีคนมาช่วยเหลือ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เรา หายใจหายคอลื่นขึ้นสบายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ น้องๆท่านใดนะคะ ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนไพ่หรือการทำ Pick a Deck Pick a Card หรือว่าการให้ความรู้ในเรื่องอื่นๆนะคะ ก็ เข้ามาติดตามชมกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ